สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู การล้างชุดข้าง Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ จะมีบล็อก บล็อกกระแทกตัวหนึ่งนะครับ ประแจจะมี ประแจแหวนเบอร์แปดนะครับ แปดมิล แล้วก็บล็อกลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับ อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น ประแจ L ห้ามิลนะครับ ส่วนลูกบล็อกจะมี เบอร์สิบเก้าไว้ถอด ชามหลังนะครับ เบอร์สิบเก้า ชามหน้าเบอร์ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ชุดคลัตช์เป็นเบอร์สามสิบเก้านะครับ ต่อมาก็จะมี ไขควงแบนครับหนึ่งตัว แล้วก็ ครีมปากจิ้งจกนะครับ แล้วก็ครีมถ่างหนึ่งตัวนะครับ ส่วนอุปกรณ์การล้างก็จะมีน้ำยาสลายคราบ ซันไลท์แล้วก็ผงซักผ้านะครับ ใช้ฟองน้ำแล้วก็แปรงดีเทล แล้วก็มีกระดาษทราย ตัวนี้ใช้เบอร์หยาบเลยนะครับ เพราะว่าจะขัดคลัตช์นะครับ หรือว่าตอนล้างเราจะเอา ตัวฟองน้ำนี้ขัดคลัตช์ ขัดหน้าคลัตช์เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ มีเศษผ้าไว้เช็ด แล้วก็ ทิชชู่นะครับ ส่วนจาระบี ผมแนะนำเป็นสองยี่ห้อนี้นะครับ เป็น จี เอ็ม เอส กับ Yamalube นะครับ ของ Yamaha ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มัน ต้องใช้มือมันเปื้อนครับ แต่มันก็ดีนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์การล้างก็มีประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ผม ผมจะใช้ถอดลูกบล็อกนะครับ ส่วนใครไม่มีก็เป็นบล็อกเบอร์แปดธรรมดาได้นะครับ จะมีกิ๊บล็อกสายไฟนะครับ ชุดสายไฟจะมีกิ๊บล็อกตัวตัวนี้นะครับ ใช้ลูกบล็อก เบอร์หก แหย่เข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็กดมัน ก็ดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้สไลด์ลงไปนะครับ จะเป็นปลอกสายไฟ สไลด์ลงไป แล้วก็ ดึงตัวนี้ฝาครอบสีดำออกมา ได้นะครับ ดึงออกมาพร้อมกันเลย โยกซ้ายขวา อ่ะ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ บล็อกเบอร์ยี่สิบสอง ถอดชามหน้านะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ mark น็อตก่อน เพราะว่าตอนเข้าเราต้องเข้าให้ตรง mark นะครับ ชามจะได้ไม่หลุดนะครับ ก็จะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับ ดึงชามหน้าออกมานะครับ มีแหวนตัวหนึ่งนะครับ ดึงออกมาได้เลยครับ พร้อมสายพาน เดี๋ยวเราไปถอดชุดคลัตช์ต่อนะครับ ชามหน้าพร้อมเม็ดนะครับ นี่ชามใน จะมีบูชตรงกลาง ถอดออกไปล้างให้หมดนะครับ มีหลังเต่า หลังเต่าก็เอาไปล้างเหมือนเหมือนกันนะครับ เม็ดก็สึกแล้ว แต่ก็ยังไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ผมก็ยังใช้ต่อนะครับ ก็เอาไปล้าง ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ต้องล้างเหมือนกันนะครับ มาถอดชุดคลัตช์หลังนะครับ ใช้บล็อกเบอร์สามเก้านะครับ เป็นชุดคลัตช์นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถอดแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ ตัวสีดำอยู่ข้างบน สปริง แล้วก็นี่จระบีปิ้นออกมาแล้ว เดี๋ยวเราถอดผ้าคลัตช์ออกก่อนนะครับ โดยงัดกิ๊บออกมานะครับ ใครมีวิธีไหนก็ใช้ได้ครับผม ขอแค่อุปกรณ์ไม่เสียหายนะครับ ตัวนี้ก็งัดขึ้นมา งัดทุกมุมนะครับ เดี๋ยวก็จะหลุดเอง ประมาณนี้ ใช้ครีมถ่างนะครับ ครีมถ่างเป็นแบบนี้ เวลาบีบจะถ่างออกนะครับ ผมใช้ครีมถ่างโดยการถ่างสปริงนะครับ นี่แบบนี้เลย อ่ะ ถ่างสปริงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ดึงผ้าคลัตช์ออกได้นะครับ ดึงออกมาตรงๆเลย ส่วนผ้าคลัตช์ก็เอาไปล้างนะครับ จะมีลูกยางสามตัวนะครับ ระวังหายด้วย ถอดออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอาชุดนี้ไปล้าง ชุดนี้ก็ จะมีฝาครอบนะครับ ฝาครอบจระบี เราหมุนนะครับ หมุนแบบนี้ หมุนดึงออกมานะครับ นี่คือจระบีที่อัดไปนะครับ ก็จะมีหายออกมาบ้างนะครับ ก็ตามสภาพครับ แต่เราก็ควรถอดออกมาเช็คนะครับ ดึงหมุดออกมานะครับ อันนี้ดึงออกมาตรงๆได้เลยครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะล้างนะครับ สายพานนะครับ เราเช็คด้วยตัวเองได้นะครับว่ามันแตกลายงาเยอะหรือยังนะครับ ถ้าแตกประมาณนี้ไม่เป็นไรนะครับ นี่ยังใช้ได้อีกนะครับ ประกอบชุดคลัตช์ได้เลยนะครับ ก็คลัตช์สามก้อนนะครับ ฝั่งนี้ใส่เข้าไป ใส่ประมาณนี้สามตัวแล้วก็ลูกยางนะครับ ใส่สามจุดใส่สปริงเข้าไป ก็ทำเหมือนเดิมครับ ใช้คีมถ่างนะครับ ถ่างสปริงเข้าไป แล้วก็กดลงนะครับ โอเค ใส่สปริงครบแล้วนะครับ ใส่ฝาครอบนะครับ ตอนนี้ต้องเอาอะไรมากระแทกนิดนึงนะครับ ทั้งสามจุดเลย ก็ใส่แหวนล็อกจากด้านในนะครับ แบบนี้ กดเข้าไปเลย ก็ชุดคลัตช์เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ประกอบชามบน ลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ ได้เลย จะหนืดๆนะครับ ประกอบเข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับ ทั้งสามจุดอัดจระบีได้นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็บีบอัดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า เราต้องใช้มือในการเก็บงานนะครับ นี่ประมาณนี้ ใส่เข้าไปได้เลย หมุนนิดนึงก็ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องอัดนะครับ คือข้างในนี้นะครับ ก็คือลูกปืนด้านใน แล้วก็ลูกปืนตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ใส่สปริงพลาสติกตัวนี้นะข้างบน แล้วก็ ชุดคลัตช์นะครับ ชุดคลัตช์ตัวนี้นะครับมันจะมี เส้นตรงอยู่สองฝั่งนะครับใส่ให้ตรงกับ เส้นตรงด้านในน็อตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ชุดชามสไลด์หลัง ครับต่อมาก็เรียงเม็ดก่อนนะครับของผมเป็นเม็ดเดิมนะครับสิบเก้ากรัม ฝั่งเรียบแล้วก็ฝั่งที่ เป็นแบบนี้นะครับ ให้เอาฝั่งเรียบ ใส่ไป ทางนี้นะครับ ฝั่งเรียบจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ ใส่เข้าไป เม็ดเดิมนะครับน้ำหนักเท่ากันนะครับไม่ไม่ต้องสนใจมาร์กก็ได้นะครับ ตัวนี้ จะมีขีดขีดด้านในนะครับ เอาเข้าด้านใน ต่อไปนะครับใส่สายพานนะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับ ใส่ให้เราอ่านออกนะครับ เราอ่านเลขสองฝั่งนี้ออกก็ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ใส่แหวน แล้วก็น็อตนะครับน็อตเราหมุนมือก่อนนะครับ ห้ามใช้บล็อกยิงเลยนะครับ หมุนมือให้แน่นก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับยิงได้เลย จับชามนอกในไว้ด้วยนะครับ อ่ายิงแค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปชามหลังนะครับใส่สายพานใส่ชามหน้าแล้วก็ค่อยมาใส่ชามหลังนะครับ เราบีบแบบนี้นะครับ บีบให้มัน สไลด์มาแบบนี้นะครับแล้วค่อยใส่นะครับ ใส่กระโหลกคลัตช์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปเลยไม่มีมาร์กนะครับ เหมือนเดิมหมุนมือให้สุดก่อนนะครับ ต่อมาเราก็สตาร์ทรถไปก่อนนะครับ ยิงน็อตซ้ำอีกนะครับ โอเค ประกอบฝาครอบนะครับ ถ้าติดอย่าฝืนนะครับ โอเค ถ้าตรงนี้สนิทแล้วนะครับ ก็คือเข้าไปแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ ในการใส่น็อต Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จะมีสามขนาดแบบนี้ นี่นะครับ ตัวยาวสุดจะมีตัวเดียวนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเลย กันลืมนะครับ ก็คือตรงกลางแข้งนะครับ นี่คือยาวสุดนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับ ตัวยาวจะมีสามตัวนะครับ ข้างล่างหนึ่งนะครับ ข้างบนหนึ่ง แล้วก็ท้ายหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ตัวสั้นหมดเลย แล้วก็น็อตยึดสายเบรกนะครับ อย่าสลับนะครับ จะเป็นน็อตตัวสั้นนะครับ สองตัว ยึดสายเบรกนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เช็คน็อตอีกสักรอบก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ปลอกให้ได้ก่อนนะครับ ใส่ใส่สายไฟเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วค่อยสไลด์ปลอกขึ้นมานะครับ ใส่ตัวยึด แล้วก็สไลด์เข้านะครับ ตัวนี้ต้องหาจังหวะเองนะครับ เบอร์แปด ใส่ไว้รวมๆก่อนนะครับ สองตัว แล้วก็มีตัวน็อตท้ายนะครับ จะเป็นประแจ L เบอร์ห้า แต่ของผมมันรูดไปนะครับ เลยต้องใช้เป็นประแจดาวนะครับ ตัวนี้ไขให้แน่นได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ไขแน่นตัวหน้าสองตัวเสียงแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเสียงเม็ดเสียงหลังเต่านะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งานครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป